สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมพบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด คุณสันตติกุลได้มีการโพสต์ข้อความลงในกลุ่มพลังบวก V2 โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า งานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลา จับตายูทูบเบอร์บ้านกกอกทยอยกลับบ้าน นับตั้งแต่ปลายปีที่ผ่านมาจนถึงขณะนี้ยูทูบเบอร์สายจำเลยโบกมือลากกอกกันหลายช่อง มีทั้งไปแบบถาวรและแบบไปไปมามาไม่ว่าจะจากไปแบบไหน ภาพความเงียบเหงาที่เราได้เห็นผ่านช่องยูทูบเบอร์หลายๆช่อง มันบ่งบอกว่างานเลี้ยงที่กกอกใกล้จะเลิกลาแล้ว ที่สำคัญคือความนิยมในตัวจำเลยที่ตกต่ำลงอย่างมาก และความกังวลเรื่องคดีความทำให้ในปีนี้ยูทูบเบอร์ต้องเผชิญกับความยากลำบากมากขึ้น เชื่อว่าจะมีหลายช่องต้องเก็บของกลับบ้าน หลายช่องโบกมือลา เท่าที่เห็น ช่องที่เก็บของย้ายกลับบ้านก็มีเช่น ช่องต้นฮักกกอก ช่องนี้ยูทูบเบอร์เรียกเขาว่ารปภ.บ้านจำเลย ต้นฮักจะกลับไปดูแลแม่ และช่วยน้าขายของ ช่องเอ็มเดอร์ช่องนี้ขนของไปเกือบหมดแล้ว บอกว่าสบายใจเมื่อไหร่จะกลับมา แต่เห็นเอ็มเดอร์ไปปลูกต้นรักกับช่องแมงกาบี้ฟิล์ม ช่องวีออสช่องนี้กลับไปตั้งแต่ปีใหม่ และไลฟ์สดบอกว่าจะอยู่ที่บ้านเกิด จะทำคอนเทนต์อื่น กลายเป็นดราม่าทิ้งลุงจนทะเลาะกับมาดามลาเต้ ช่องชิดปากแปร ช่องใหญ่ที่สนิทกับจำเลย วันนี้ขนของกลับบ้าน เพราะเท้าเจ็บ จะกลับไปรักษาตัวที่บ้าน1 เดือน ร้านกาแฟกกอกที่อยู่คู่กับกกอกมาตั้งแต่แรก เลิกกิจการ เพราะขายไม่ดี ประกอบกับมีอีกร้านหนึ่งอยู่ในเมือง จึงเลือกที่จะปิดร้านที่กกอก วันนี้ช่องชัยชัยชาแนลก็บอกลาจำเลยไประยอง 15 วัน มีช่องพิราวันชาแนลไปด้วย ชิดปากแปร หดหูใจ หลายวันก่อน ชิดปากแปรไร้สด บอกว่ามีขึ้นก็ต้องมีลง ตอนขึ้นก็ให้รีบเก็บ ถามว่ามีเก็บไหม มีแต่ไม่รู้ว่ามันจะดีขึ้นอีกเมื่อไหร่ เรื่องปากท้องเป็นเรื่องใหญ่ ตอนนี้หาให้ได้ วันละพันยังไม่ได้เลย คุณกิน้องนิว ร้านกาแฟกกอก เคยอยู่ด้วยกัน ร้านกาแฟไม่เปิดแล้ว เพื่อนที่อยู่รอบข้างเรา ไปกันทีละคนสองคน มันห่อเหี่ยว เรามานั่งคิดว่า ถ้าสักวันหนึ่ง เป็นเรา เราจะไปทำอะไรต่อ ช่องผมพออยู่ได้ แต่มันห่อเหี่ยว คิดถึงอนาคต เราจะอยู่ถึงเมื่อไหร่ แล้วเราจะเป็นยังไง มันหดหูใจ มีใครสามารถรับปากได้ ทุกคนมีใครบ้างที่บอกว่า มาแล้วจะอยู่กับลุง จะไม่ไปไหน อาชีพหลักของผมคือ การทำ YouTube ส่วนขายของเป็นอาชีพเสริม ที่จะเพิ่มรายได้ ในความคิดผม อยากทำคอนเทนต์ที่เป็นสไตล์ของผม ชอบเที่ยว ชอบเดินทาง ผมอยากแชร์การเดินทางของผม ผมเคยเดินทางทั่วประเทศ อยากทำคลิป แต่พอเราออกไปสักพัก ก็ชิดทิ้งลุงแล้วเหรอ ผมไม่ได้อยากไปถาวร ช่องชิดปากแปร มียอดผู้ติดตาม 79,900 คน แมงกะบี้ สักวันหนึ่งต้องแยกย้าย แมงกะบี้ฟิล์มไร้สดวันนี้บอกว่า ตอนนี้รายได้จาก YouTube ลดลง แต่ไม่หวั่น ยูทูบเบอร์เป็นอาชีพหลัก จะผลิตผลงานให้มีคุณภาพ เก็บเงิน อยากมีหน้ามีตา เหมือนคนอื่น ครอบครัว ผมเป็นคนจนคนหนึ่ง วันหนึ่งผมจะเป็นผู้นำพัฒนาบ้านเกิด ทำเป็นเศรษฐกิจพอเพียง ใช้ความรู้ที่มี กลับมาทำที่บ้าน ช่องแมงกะบี้ มาบ้านลุงพลป้าแตน มาอาศัยทำคอนเทนต์นานมากแล้ว ผมยังทำงานอยู่ที่นี่ แต่ปีนี้จะกลับบ้านบ่อยขึ้น ถ้าไม่กลับบ้านเลย แม่จะเหงา ที่บ้านยังไม่มีอะไรที่พัฒนา เชื่อว่าสักวันหนึ่ง ถ้าคดีน้องชมพู่ปิดลง จับคนร้ายได้แล้ว ยูทูบเบอร์ที่บ้านกกอกทุกช่อง คงต้องถึงเวลาแยกย้าย ทำไมถึงแยกย้าย เพราะคดีจบแล้ว กระจ่างหมดแล้ว FC ก็ไม่มีอะไรจะดูแล้ว จะให้ดูชีวิตรายวันที่กกอก ไม่รู้ว่า FC จะดูได้นานแค่ไหน จะดีกว่าไหมถ้ายูทูบเบอร์สร้างคอนเทนต์เป็นเอกลักษณ์ของช่อง ทำให้ FC ติดตามดู ไม่ใช่เปิดช่องเพื่อเอากระแส ถ้าคิดจะถ่ายกกอกอย่างเดียวไม่ทำคอนเทนต์อื่นเลยสักวันหนึ่ง จะไปไม่รอด แมงกะบี้ฟิล์มมียอดผู้ติดตาม 87,300 กว่าคน วีออส Channel อยากทำอาชีพอื่น วีออสไลฟ์สดหลายวันก่อนบอกว่า FC ลุงพลป้าแตนยังติดตามผมอยู่มียอดติดตามแต่ไม่เคยสนใจเข้ามาดู ไม่เคยเข้ามาคอมเมนต์ ยอด 26,000 YouTube จะตัด ไปอัตโนมัติ ลดไปทีละคนทีละคน ผมจะขายบ้านที่กกอกอนาคตไม่แน่นอนองค์ปู่ก็ไม่แน่นอนเจอพระพลพูดอีกหนักไปใหญ่ แล้วมีชาวบ้านอีก องค์ปู่อาจจะไม่ได้อยู่ตรงนั้นเหมือนเดิมก็ได้ ผมเลยจะกลับมาอยู่บ้าน ครั้งก่อน ที่ผมมาอุดรยอดติดตามผมหายไป 1,200 ก็น้อยใจ ผมมาทำธุระหลายอย่าง ผมพูดความในใจให้ฟัง อยากเลิกทำ YouTube อยากไปทำอาชีพอื่น ทำสวนทำไร ถ้าผมจะทำ YouTube ผมจะทำเกี่ยวกับเรื่องข่าว วีออส Channel มีผู้ติดตาม 24,600 กว่าคน พี่ลาวัน Channel ต้องใช้เงินส่วนตัว พี่ราวัน Channel มีคนติดตาม 17,000 กว่าคนพูดในไลฟ์สดว่ามาอยู่ตรงนี้ถ้าใครกลับบ้านไม่ว่าจะไปวันสองวัน ก็เหมือนอะไรหายไป แต่ถ้าใครกลับไปอยู่บ้านเลยก็ใจหาย มันเหมือนผูกพัน รายได้ของแอดที่เคยบอกว่า เริ่มมีรายได้จาก YouTube แล้ว2 เดือนได้100 เหรียญเหรียญละ30 บาท ค่าใช้จ่าย ถ้าเราไม่เอาเงินเก่า เราที่มีอยู่มาจุนเจือ เราก็ไม่รู้ว่าช่องเล็กๆจะกลับไปอยู่บ้านเมื่อไหร่ ไม่อยากให้วันนั้นมาถึงเลย หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า คดีจบ คงค่อยๆดีขึ้น ใครจะตามเฮียได้ตลอดความจริงจะออกมาทุกวันเพราะสังคมจะตราหน้าพวกยูทูบเบอร์เอาแต่เงินไม่เอาความจริงมาพูด ได้คดีไปคนละคดีอยู่ไปอาจได้ครบทุกคน เวรกรรมตามทัน